แบบนี้เราเรียกว่าฟักทองนะ คุณเรียกว่าอะไร มีคนซื้อมาเยอะเลย นอกจากนั้นก็แค่ต้มซุปเท่านั้น วันนี้ฉันจะแชร์วิธีทำอาหารที่ร้าน โรงแรมระดับ ห้า ดาวเท่านั้น รสชาติอ่อนอร่อย และเป็นประโยชน์ อย่าลืมบันทึกไว้ก่อนนะ ตัดแต่งฟักทองที่สวนผักออกมา หลังจากนั้นหั่นเป็นความกว้างของสองนิ้ว ฉันสอนทำอาหารอย่างใจเต็มที่ทุกวัน คุณสามารถช่วยกดหัวใจสีแดงฟรี เพื่อส่งกำลังใจให้ได้ไหม การกดหัวใจเพียงอย่างเดียวก็ไม่เป็นอะไร คุณเหนื่อยจริงๆ หลังจากแกะเปลือกและล้างให้สะอาด ใช้มีดขูดเนื้อออกมาบางๆ วางเส้นหมี่ลงในจาน และวางแต่งหน้าด้วยแตงกวาและกุ้ง จัดเรียงให้ดูสวยงามและวางลงบนเส้นหมี่ ส่วนสำคัญคือการเทสูตรน้ำมันกระเทียมที่เชฟทำไว้ลงบนกุ้ง คลุกเคล้าให้ทั่วกัน นำไปนึ่งด้วยไฟประมาณ สิบ นาที เวลาน้ำเดือดเสร็จให้เทน้ำปลาเข้มข้นลงไป ถ้ามีอุปกรณ์ให้โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย หยอดน้ำมันร้อนลงไปแล้วก็เริ่มทานได้เลย มีกลิ่นกระเทียมหอมที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เหมาะมากสำหรับช่วงฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าว คุณสามารถส่งต่อหรือเก็บไว้ให้ครอบครัวได้เริ่มวางแผนกันเถอะ